สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Resident Evil Welcome to Raccoon City เมื่อเมืองในตำนาน อย่าง Raccoon City ต้องกลายเป็นเมืองร้าง และทุกนี้ยังไม่พอ เมืองแห่งนี้มันยังเต็มไปด้วยความลับ ที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่โหดเหี้ยม ที่พวกมันต่างก็พยายามออกไล่ล่า หวังฆ่าชีวิตผู้คนในเมืองแห่งนี้ เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งณเมืองแรคคูนซิตี้ ซึ่งสองพี่น้องอย่างคริสและก็แคลร์เลดฟิลด์ผู้ทั้งคู่นั้นต่างก็เติบโตมาด้วยกันในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งกลางดึกคืนวันนี้เอง ทางด้านแคลร์เธอก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับเดินตรงไปตามเงามืด ซึ่งเด็กสาวที่ดูมีท่าทีที่แปลกประหลาด แถมมือของเธอนั้นก็ยังถูกแผ่นไม้มัดเอาไว้ ซึ่งทันทีที่เด็กสาวคนที่เห็นแคลร์เธอก็เลยพูดบอกชื่อกับแคลร์ไป ว่าตัวเธอนั้นก็ชื่อว่าลิซ่าเทรเวอร์ พร้อมกับขีดเขียนข้อความบางอย่างให้กับแคลร์ดู ว่ามันก็มีบางสิ่งอยู่ที่ด้านล่างของสถานที่แห่งนี้ และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งตอนนี้แคลร์เธอก็โตกลายเป็นสาวสวย และพอเธอรู้ข่าวว่าตอนนี้ในเมืองแรคคูนซิตี้มันก็กำลังจะกลายเป็นเมืองร้าง เพราะบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่างอัมเบอร์ล่าได้คิดค้นยาประหลาดและดันเกิดเหตุผิดพลาด จึงทำให้ผู้คนจำนวนมากในเมืองนี้ พวกเขาต่างก็ล้มป่วย แคลร์ถึงตัดสินใจรีบกลับมาหาสาเหตุว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ กับเมืองที่เธอเคยอาศัยอยู่ ซึ่งระหว่างทางเธอตัดสินใจที่จะขอชายที่ขับรถบรรทุกคนหนึ่งติดรถเข้ามาที่ด้านในเมือง ซึ่งคนขับรถบรรทุกคนนี้เขาก็พูดบอกกับแคลร์ไปว่าตั้งแต่พวกอัมเบอร์ล่านั้นออกไป มันก็เหลือแค่พวกคนที่ยากจนเท่านั้นที่ไม่มีทางไป จริงๆพวกคุณก็ควรออกไปห่างจากเมืองเจ๋งเคลงแห่งนี้ ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเอง ฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างหนักบวกกับความมืดมิด จึงทำให้รถบรรทุกที่แคลร์นั่งมานั้น ดันขับพุ่งชนร่างของหญิงสาวคนหนึ่งเข้าอย่างจัง ซึ่งพอทางด้านคนขับรถบรรทุกคนนี้เห็น เขาก็สติแตกที่ตัวเขานั้นก็เพิ่งชนคนตาย และเท่านั้นยังไม่พอ หญิงสาวคนนี้ เธอก็กลับลุกขึ้นมา และเดินหายเข้าไปในความมืด และหลังจากนั้นเจ้าหมาของคนขับรถบรรทุกพอมันได้กลิ่นคาวเลือด มันก็รีบกระโดดลงมาจากรถ เพื่อมาเลียเลือดที่กลางถนน ซึ่งทันทีที่พวกเขาทั้งคู่หันหลังกลับมาอีกที พวกเขาก็พบว่าหญิงสาวที่พวกเขาเพิ่งขับรถชนนั้น เธอก็ไม่อยู่ซะแล้ว และหลังที่คนขับรถบรรทุกส่งแคลร์ลงจากรถแล้วเขาก็ถูกน้องหมาที่ติดเชื้อกัดเข้าที่แขนและพอทางด้านแคลร์เธอเข้ามาที่ด้านในเมืองเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่บ้านของคริสพี่ชายของเธอซึ่งพอเธอมาถึงเธอก็ต้องตกใจเพราะเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันกับบ้านพี่ชายของเธอนั้นพวกเธอก็มีสภาพไม่ต่างอะไรกับพวกซอมบี้ที่เคยเห็นในทีวี และพอทางด้านคริสเจอเธอเขาก็พูดบอกกับน้องสาวของเขาไปว่าหลังที่แคลร์หนีออกไปจากบ้านเด็กกำพร้าเมื่อหกปีก่อนหลังจากนั้นดร.วิลเลียมที่เปรียบเสมือนกับพ่อคนที่สองของฉันเขาก็คอยดูแลและเลี้ยงฉันมาจนฉันได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลผู้คนในเมืองแห่งนี้ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นแคลร์เธอก็เลยพูดบอกกับพี่ชายของเธอไปว่าสาเหตุที่เธอกลับมาที่นี่เพราะเธอก็ได้ยินข่าวอะไรบางอย่างมาและเธอก็ได้เปิดวิดีโอบางอย่างให้คริสดูซึ่งข้อมูลในวิดีโอนั้นนั่นก็คือผู้คนในเมืองแรคคูนกำลังติดเชื้อซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้นั่นก็คือบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่าอัมเบล่าแต่ถึงจะได้ยินแบบนั้นคริสเขาก็ไม่เชื่อในสิ่งที่แคลร์ให้ดูแต่อย่างใดและในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆมันก็มีเสียงประกาศแจ้งเตือนจากทางอัมเบล่าว่าทุกคนนั้นอยู่แต่ที่ด้านในบ้านเพื่อความปลอดภัยแถมยังมีเสียงหวอดังลั่นไปทั่วเมืองซึ่งพอได้ยินแบบนี้คริสเขาก็เลยพูดบอกแคลร์ไปว่าตัวเขานั้นต้องมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจแล้วส่วนเธอก็รีบเข้าบ้านล็อกประตูอย่าให้ใครเข้ามาที่ด้านในบ้านของฉันได้แต่ทว่าทันใดนั้นเองเพื่อนบ้านที่ติดเชื้อเธอก็พังประตูเข้ามาที่ด้านในแถมยังพุ่งชาร์จแคลร์พร้อมพูดบอกกับเธอไปอีกว่ารสชาติอันโอชะซึ่งพอเห็นแบบนี้แคลร์เธอจึงไม่รอช้ารีบวิ่งออกมาทางที่หน้าบ้านพร้อมกับขี่มอเตอร์ไซค์ของคริสหนีสองแม่ลูกคู่นี้ทันที ตัดภาพมาที่สถานีตำรวจแรคคูนซิตี้ซึ่งพอทางด้านคริสมาถึงเขาก็ได้พูดคุยกับเพื่อนตำรวจอย่างจิลเวเลนไทน์เวสเกอร์และก็วิกเกอร์ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองบอสใหญ่ของสถานีตำรวจแห่งนี้อย่างไลออนเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดสั่งให้ลูกน้องของเขารีบไปค้นหาทีมลาดตระเวนที่คฤหาสน์ของออสวอร์ดสเปนเซอร์ผู้ก่อตั้งบริษัทอัมเบล่าซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านเวสเกอร์เขาก็ได้ขอความปริศนาทางเพจเจอร์ว่าตัวเขานั้นรีบไปที่ล็อกเกอร์ซึ่งทันทีที่เขาเปิดล็อกเกอร์ดูเขาก็พบกับอุปกรณ์สื่อสารซึ่งที่ด้านในนี้มันก็มีข้อความลับว่าเมืองแรคคูนซิตี้ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นมันก็จะถูกทำลายตอนเวลาหกโมงเช้า ส่วนตอนนี้ทางด้านด็อกเตอร์วิลเลียมพอเขารับสายปริศนาที่โทรเข้ามาเขาก็ตัดสินใจรีบพาครอบครัวของเขาขับรถมุ่งหน้าไปที่ห้องแลบลับของเขาเพื่อไปเอาวัคซีนที่เขาเป็นคนพัฒนาขึ้น และในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านคนขับรถบรรทุกกับเจ้าหมาที่ติดเชื้อซอมบี้ซึ่งตอนนี้เขาก็ขับรถด้วยสายตาที่ฝ้าฟางพร้อมกับพุ่งชนทุกอย่างที่ขวางหน้าจนรถบรรทุกของเขานั้นมันก็เกิดมาพลิกคว่ำที่ด้านหน้าสถานีตำรวจแถมเขาก็ยังเดินเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับไฟลุกท่วมตัวของเขา และทันทีตำรวจหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอย่างลีออนเขาสะดุ้งตื่นเขาก็ต้องตกใจเพราะตัวเขานั้นก็เกือบถูกซอมบี้ตัวนี้เล่นงานระหว่างที่ตัวเขาเองก็กำลังนอนหลับในเวลางานแบบชิลๆหลังจากนั้นทางด้านไลออน เขาก็เลยเดินเข้ามาพร้อมกับเก็บข้าวของส่วนตัวของเขาและพูดบอกตำรวจใหม่คนนี้ไป ว่าฉันขอยกสถานีตำรวจแห่งนี้ให้กับแก พร้อมกับรีบขับรถออกไปแบบหน้าตาเฉยและภาพก็ตัดไปที่ทีมของคริสหลังที่พวกเขานั้นขึ้นหอมาสำรวจดูทีมลาดตระเวนที่คฤหาสน์ของสเปนเซอร์ ระหว่างทางพวกเขากลับพบว่ารถจี๊ปของทีมลาดตระเวนนั้นมันก็เกิดพลิกคว่ำอยู่ที่ด้านในป่า และหลังที่พวกเขาตัดสินใจลงมาสำรวจดูที่ด้านล่างซึ่งทันทีที่พวกเขาเดินเข้ามาที่ด้านในคฤหาสน์ของสเปนเซอร์ตอนนี้พวกทั้งสี่คนต่างก็แยกย้ายกันไปเพื่อหาร่องรอยของทีมลาดตระเวนส่วนทางด้านหัวหน้าหน่วยอย่างไลออนที่ตอนนี้เขากำลังขับรถเพื่อที่จะหนีออกจากนอกเมืองแต่ทว่าเขากลับเจอกับทีมรักษาความปลอดภัยของพวกอัมเบลล่าที่กำลังทำการล็อกดาวน์เมืองแห่งนี้ แถมพวกเขานั้นก็ยังกลาดลูกกระสุนแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเพื่อไม่ให้มีใครหน้าไหนสามารถหนีรอดออกไปจากเมืองแห่งนี้ได้ ซึ่งพอทางด้านไลออนเขาเห็นแบบนี้เขาก็เลยไม่มีทางเลือกเลยรีบใส่เกียร์หมาถอยหลังขับรถหนีแบบไม่คิดชีวิตเพื่อมุ่งหน้ากลับไปที่ทำงานของเขาทันทีแต่พอทางด้านไลออนขับรถเข้ามาที่ด้านในลานจอดเขาก็ต้องช็อกเพราะที่ด้านหน้าของเขานั้นมันก็มีหมาซอมบี้ที่กำลังจ้องจะเล่นงานปิดจ็อบเขาอยู่และในขณะที่เขากำลังจะจนมุมทางด้านแคลร์เธอก็สามารถเข้ามาช่วยไลออนจัดการหมาซอมบี้ตัวนี้ได้ทันเวลาและในเมื่อตอนนี้พวกเขาต่างก็รู้แล้วว่าพวกอัมเบลล่าได้ทำการปิดทางเข้าออกเมืองนี้เอาไว้หมดแล้วแคลร์เธอก็เลยพูดบอกกับไลออนกับลีออนไป ว่าพวกเขานั้นรีบไปหาปืนพร้อมกับลูกกระสุนที่ได้มากที่สุด ไลออนจึงพูดบอกกับแคลร์ว่าทางเดียวที่พวกเราจะรอดและสามารถหนีออกจากเมืองนี้ได้ น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่พี่ชายของเธอนั้นกำลังบินพุ่งหน้าไปที่บ้านของพวกสเปนเซอร์ และภาพก็ตัดไปที่บ้านของสเปนเซอร์ซึ่งหลังที่พวกเขาแยกย้ายกันสำรวจดูที่ด้านในบ้านอยู่ได้สักพักในที่สุดพวกเขาก็ปะหน้ากับพวกนักวิจัยซอมบี้หลายสิบตัวแถมตอนนี้พวกมันต่างก็ยังพยายามบุกเข้ามาจัดการพวกเขาส่วนทางด้านเวสเกอร์เขาก็หยิบเครื่องปาล์มขึ้นมาพร้อมกับใส่รหัสเปิดประตูลับของบ้านหลังนี้และในขณะเดียวกันนั่นเองในขณะที่วิกเกอร์กำลังนั่งเล่นเกมงูในมือถือรอเพื่อนๆอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์อยู่นั้นเขาก็ถูกพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านในป่าจู่โจมซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะพยายามเอาเครื่องขึ้นบินยังไง แต่ท้ายที่สุดแล้ววิกเกอร์เขาก็ไม่รอดบินพุ่งตกลงมาใส่คฤหาสน์ของสเปนเซอร์จนตายต่อหน้าต่อตาของวาเลนไทน์และก็เวสเกอร์และหลังที่ประตูลับถูกเปิดออกทางด้านเวสเกอร์เขาก็เลยพูดบอกกับวาเลนไทน์ว่ามันก็มีคนกลุ่มหนึ่งติดต่อฉันมาเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้พร้อมกับยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตให้กับฉันให้ฉันเอาวัคซีนของพวกอัมเบอร่ามาให้กับพวกเขาซึ่งตอนนั้นฉันก็ไม่รู้เลยว่าคนกลุ่มนี้มันคือใคร แต่ที่ฉันต้องตัดสินใจทำเพราะตัวของฉันเองก็อยากจะรีบหนีออกไปจากเมืองแสงเคงแห่งนี้พร้อมกับเงินสดก้อนโตส่วนตอนนี้ทางฝั่งสถานีตำรวจพอพวกซอมบี้อยู่ด้านหน้ามันบุกแห่ยกกระโยงเข้ามาที่ด้านในได้แล้วจึงทำให้ไอรอนดีออนกับแคลร์พวกเขาต่างก็รีบวิ่งลงไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อหนีออกไปที่ทางประตูด้านหลังซึ่งตอนนี้ผู้คนที่ด้านในเมืองพวกเขาต่างค่อยๆทยอยกลายร่างกันเป็นพวกซอมบี้มีเพียงแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นที่ยังคงสภาพเป็นมนุษย์และทันทีที่หนีออกมาได้ไลออนเขาก็พาทุกคนมุ่งหน้ามายังบ้านเด็กกำพร้าที่มันก็เคยเป็นบ้านหลังเก่าของแคลร์และเท่านี้ไม่พอไลออนเขาก็ยังพูดบอกกับแคลร์ไปอีกว่าภายในตึกแห่งนี้มันก็มีทางลับที่สามารถไปที่บ้านของสเปนเซอร์ได้แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านเพื่อนวัยเด็กของแคลร์เธอก็โผล่มาพร้อมกับพยายามชี้ให้ลีออนดูอะไรบางอย่างก่อนที่เจ้าอสูรกายตัวนี้มันจะทำการจับไลออนลากไปปิดจ็อบจนตายต่อหน้าต่อตาของทุกคน และเท่านั้นยังไม่พอเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันก็ยังพยายามคลานเข้ามาโจมตีแคลร์ซึ่งพอเห็นแบบนั้นลิซ่าเธอจึงไม่รอช้ารีบวิ่งเข้ามาช่วยเพื่อนเก่าพร้อมโชว์ลีลาจัดการฆ่าปิดจ็อบสัตว์ประหลาดตัวนี้ก่อนที่จะพาพวกเขาทั้งคู่มุ่งหน้าไปยังประตูลับเพื่อจะเดินทางไปหาคริสพี่ชายของเธอส่วนทางฝั่งของคริสตอนนี้ทางด้านเขากับวาเลนไทน์ต่างก็พยายามหาทางเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านในตึกซึ่งพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ช่วยกันสาดลูกกระสุนแบบไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็มใส่พวกซอมบี้และทันทีที่แคลร์กับลีออนลงไปจากลิฟต์แล้วพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เห็นห้องลับที่มันก็มีข้อมูลบางอย่างที่ถูกเก็บเอาไว้ในห้องแห่งนี้ว่าทางด้านพวกแอมเบลล่าได้นำพวกเด็กกำพร้าจากสถานที่ต่างๆลงมาทดลองในโครงการลับของพวกมันซึ่งทางด้านหัวหน้าที่ดูแลโปรเจกต์ลับนี้นั่นก็คือด็อกเตอร์วิลเลียมส่วนตอนนี้หลังที่วิลเลียมขับรถพาครอบครัวของเขาลงมาเอาตัวอย่างวัคซีนที่ห้องแลบและในระหว่างที่ตัวของเขานั้นกำลังเก็บวัคซีนลงกล่อง จู่ๆทางด้านเวสเกอร์เขาก็โผล่เข้ามา พร้อมกับพูดบอกกับวิลเลียมว่าให้วิลเลียมนั้นส่งวัคซีนทั้งหมดเอามาให้เขาเดี๋ยวนี้ แต่ทว่าหลังที่พวกเขาพูดคุยกันเสร็จท้ายที่สุดแล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นเมื่อต่างฝ่ายต่างหยิบปืนขึ้นมายิงใส่กันจนพวกเขาทั้งคู่ต่างได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและเท่านี้ยังไม่พอทางด้านเวสเกอร์เขาก็ยังจัดการยิงปิดจ็อบเมียของวิลเลียมซึ่งเห็นแบบนี้วาเลนไทน์กับคริสที่แอบสะกดรอยตามทางด้านเวสเกอร์มาเธอจึงไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจจัดการยิงใส่ไปที่เพื่อนของเธอเพื่อที่ว่าจะได้สามารถช่วยชีวิตลูกสาวของวิลเลียมเอาไว้ได้แต่ก่อนหน้าที่วิลเลียมเขาจะโดนยิง เขาก็ได้ให้เมียของเขานั้นทำการฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไปในร่างกายของเขาจึงทำให้ตอนนี้ตัวเขาเองก็ติดเชื้อและกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัวและตอนนี้ไม่พอตอนนี้เขาก็ยังพยายามออกไล่ล่าทางด้านคริสซึ่งพอทางด้านแคลร์เธอมาถึงที่นี่โดยความแค้นที่เธอมีในสิ่งที่ด็อกเตอร์วิลเลียมทำกับพวกเด็กกำพร้าเธอจึงทำการสาดลูกกระสุนรัวใส่วิลเลียมแบบไม่ยั้งจนในที่สุดร่างสัตว์ประหลาดตัวนี้มันก็นอนแนบนิ่งอยู่ที่พื้นและหลังจากนั้นทางด้านคริสและแคลร์ผู้คนทั้งคู่ก็รีบพาทุกคนที่รอดชีวิตเพื่อลงไปที่ชั้นใต้ดินของคฤหาสน์แห่งนี้เพื่อดูว่าจะได้สามารถนั่งรถไฟพวกอัมเบอร่าขับหนีออกไปจากเมืองซอมบี้นี้ซะและทันทีที่ถึงเวลาหกโมงเช้าของวันรุ่งขึ้นในที่สุด คฤหาสน์ของสเปนเซอร์มันก็พังถล่มลงมาจนจมหายลงไปในใต้ดินจึงทำให้ตอนนี้รถไฟที่พวกเขานั่งมานั้นมันก็ไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้และเท่านั้นยังไม่พอเชื้อร้ายในตัวของวิลเลียมตอนนี้มันก็กลายร่างไปอีกระดับหนึ่งจนกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดบอสตัวใหญ่ยักษ์ซึ่งเห็นแบบนี้คริสกับแคลร์พวกเขาสองพี่น้องต่างก็ร่วมด้วยช่วยกันรีบกระหน่ำยิงใส่ที่ร่างสัตว์ประหลาดตัวนี้แต่ทว่ามันก็ไม่สะทกสะท้านได้อย่างใดซึ่งพอเห็นแบบนี้ทางด้านลีออนเขาก็ไม่รอช้ารีบหยิบบาซูก้าขึ้นมาพร้อมกับเล็งยิงใส่ไปที่สัตว์ประหลาดตัวนี้จนท้ายที่สุดแล้วร่างของมันก็หายวับไปกับตา ซึ่งหลังจากแรงระเบิดจึงทำให้พื้นดินส่วนใหญ่มันก็พังถล่มลงมาจึงทำให้ตอนนี้คฤหาสน์ของผู้สเปนเซอร์และทรัพย์สินพร้อมกับข้อมูลทุกอย่างของการทดลองลับของพวกอัมเบอร่าต่างก็ได้รับความเสียหายส่วนผู้คนในเมืองต่างก็ตายเกลี้ยงไม่มีเหลือจะมีเพียงก็แต่พวกเขาทั้งสี่คนกับลูกสาวของวิลเลียมเท่านั้นที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ซอมบี้ถล่มเมืองในครั้งนี้ส่วนท้ายเครดิตของหนังเรื่องนี้ก็ได้พูดถึงเวสเกอร์ที่ถูกสาวปริศนาที่ชื่อว่าเอดาวองได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้เพื่อให้ตัวเขานั้นทำภารกิจต่อไปกับเธอ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ